ใช้ชีวิตอยู่กับความจริง ยอมรับสิ่งที่เป็น มองเห็นข้อดีคนอื่น หยัดยืนด้วยขาตัวเอง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการ ตำนานเทพ ผี สัตว์ รวมเรื่องเล่าชาวบ้านและกฎแห่งกรรม นิทานปรำปราคติเตือนใจ และเรื่องลี้ลับ โดย ยามา คาไมทาจิ ภูตลม ผู้ตบหัวแล้วลูบหลัง ในตำนานความเชื่อของชาวญี่ปุ่น คาไมทาจิ ก็คือภูตลม ชื่อของมันมาจากคามะ ที่แปลว่า เคียว และอิทาจิ ที่แปลว่า ตัววีเซิล วีเซิล คือตัวพังพอน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันเป็นญาติตระกูลเดียวกับพังพอน มันเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมากๆ มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ผู้คนที่ขึ้นไปบนภูเขา บางครั้งจะพบกับลมหมุนติ้ว และเมื่อลมหมุนติ้วติ้วพัดผ่านไป พวกเขาก็พบว่า ตัวเองมีบาดแผล แต่ก็ไม่รู้สึกเจ็บสักเท่าไหร่นัก คาไมทาจิ จะอาศัยอยู่ในลมหมุนนั่นเอง มันมีอยู่ด้วยกัน3ตัว ตัวแรก จะชนเหยื่อให้ล้ม ตัวที่สองจะฟันเหยื่อให้เป็นแผล ส่วนตัวสุดท้าย จะทายาให้เพื่อห้ามเลือดและระงับอาการเจ็บปวด ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทำไมมันจึงมีพฤติกรรมตบหัวแล้วลูบหลังเช่นนั้น ณ ตอนนี้เรื่องเล่าของคาไมทาจิ เท่าที่สืบค้นมาก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ เกลียดก็แชร์ จะกดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ตามอัธยาศัย เอาที่สบายใจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ